เอาใจหนูไป
ฟิตแค่ไหนอ่ะ
ฉันจะไปรู้เหรอโอ๊ย คือพี่เขาฟิตอยู่แล้วค่ะ
ก็เธอบอกฟิตมากเนี่ยเธอบอกฟิตมากเธอก็ต้องรู้สิ
พี่ปุ้ยนะคะแล้วก็พี่โน้ตภัทรพงศ์ก็ให้หนูก็ให้ใจเขาไปด้วยเหมือนกัน
เอาละฮะ แล้วก็ผมขอเชียร์มวยรองแล้วกันเนอะ
จริงๆจะเรียกว่ารองไหมก็ไม่รู้ถ้าพูดถึงดีกรีก็อาจจะรองแต่ถ้าพูดถึง
อ้าวเหรอ
การแข่งขันในครั้งนี้เราไม่รู้ไงว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างค่ะพี่สาคร
พูดถึงอะไรจ๊ะ เอาละเรามาชมครับคู่ เซตแรกนะครับ กองทัพบกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับโดยท็อปรถถัง เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้ยจี้ไปที่เจ้าตาราแต้มเปิดไม่ขึ้นฮะของเจ้าท็อปรถถังครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้ยเจ้าโยเกิร์ตเปิดไม่ได้ตั้งมาให้เจ้าแจ็คร้อยแบกมาโอ้ยร้อนนะตั้งใหม่ครับแจ็คร้อยแรงมาโอ้โหเรียบร้อยเรไรครับโอ้
โอ้แต่ลูกเมื่อกี้นี่บอกเลยนะคะว่า
ย เป็นไงจ๊ะ
พี่โน้ตเนี่ยเข้าตาแอดมินแอนมากเลยเพราะว่า
เอาไง เอาครับมาดูครับ1 เท่าครับ เอาให้จะเปิดมาได้ครับยกไปอีกครั้งหนึ่งแจ็คร้อยแรงมาลูกนี้โอ้ย
ควบคุมอารมณ์ที่จะแสดงออกแล้วนะคะณตอนนั้นเนาะเอาละค่ะมาดูกันต่อค่ะ จะได้เห็นพี่ปุ้ยโอ้ยพี่โน้ตฟาดโอ้โห ยังตั้งมาได้อยู่กับลูกนี้โอ้ยยังเปิดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ยังได้อยู่ยังเกี่ยวกันลูกนี้ยังได้ครับยังไม่ตายลูกนี้เอาละลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหถือว่าสุดๆจริงๆเกมเมื่อกี้นี้โอ้โหผัดกัน
โอ้โหพี่โน้ตฟาดไป 2ทีค่ะ
อ๋อเสิร์ฟมาครับ3-2ครับพี่ปุ้ยลูกนี้ยังไงจ้าโอ้เรียบร้อยเลยครับพี่ปุ้ยจ๋า
ยอมแล้วจ้า
โอ้ โห
เอาใจหนูไปค่ะ
ยังไงก็นัดนี้สำคัญฮะเอาครับเสิร์ฟมาลูกนี้พี่ดอสเกี่ยวมาได้ตั้งอีกครั้งหนึ่งสวยๆพี่ปุ้ยโอ้ยยังครับยังไม่ตายยังได้ครับพี่โน้ตเกี่ยวไปครั้งหนึ่งพี่ปุ้ยจ๋าเอาไงจ้าโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้
โอ้โห
ย6-4ครับ
6-4ค่ะจะเป็นน้องต้าล่าแต้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะมาดูว่าต้าจะเสิร์ฟไปในทางไหน เสิร์ฟมาแล้วค่ะลูกนี้เจ้าท็อปเปิดมาพี่ปุ้ยตั้งเองให้กับพี่โน้ตลูกนี้หูยเป็นไงล่ะคะพี่โน้ต
เป็นไงล่ะเห็นไหม
ตัวเล็ก
นั่นแหละฮะ
จิ๋วน่ารักเชียร์ มาดูการเสิร์ฟของเจ้าท็อปรถถังนะคะรัฐเดชน้อยเจริญ 5-7 ค่ะเสิร์ฟไปแล้วแรงค่ะแต่เปิดขึ้นมาได้ค่ะโยตั้งมาให้กับแจ็คลูกนี้ยังไงโอ้ย คือฟาดแรงอ่ะมันไม่ใช่ร้อยแรงม้าพี่คอน
โอ้โห
เอาละค่ะมาแล้วค่ะลูกนี้ยังตั้งเปิดขึ้นมาได้โยตั้งให้กับแจ็ค โอ้ยยังติดบล็อกค่ะเอาละค่ะเป็นโอกาสอีกทีของแจ็คร้อยแรงมาอีกครั้งหนึ่งเป็นลูกที่2ค่ะโอ้ยยอมแล้วจ้า มันต้อง2 ครั้ง2 คราถ้าจะเอาแต้มจากทางฝั่งของกองทัพบกมันไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะคะ
ตำรวจยังนำอยู่1ลูกครับ9-8 ตาล่าแต้มฮะ จะล่าแต้มหรือเปล่าลูกนี้เอาครับพี่โน้ตชงหวานหวานพี่ปุ้ยจ๋าโอ้ยอยากได้หรือเปล่า
ยังขึ้นนำอยู่ค่ะ9-11 ค่ะ ท็อปเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังเปิดศีรษะขึ้นมาได้ค่ะตั้งให้กับแจ็คอีกทีลูกนี้โอ้โหติดบล็อกค่ะเอาละค่ะกลับมาแจ็คตั้งให้กับตัวเองแล้วฟาดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหยอมแล้วจ้า11 เท่ากันค่ะมาดูการเสิร์ฟของตาลาแต้มมาแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะเกี่ยวกลับมาแต่ลูกล้นกลับไปค่ะเป็นโอกาสของทางแจ็คร้อยแรงมา โอ้ยเตะอัดไปเต็มๆค่ะ โอ้สุดยอดไปเลยค่ะทางฝั่งของตำรวจนะคะ12 เท่าค่ะมาดูการเสิร์ฟของทางท็อปรถถัง ท็อปลูกนี้เสิร์ฟสวยค่ะแต่ยังเปิดศีรษะและลูกล้นมาเป็นโอกาสของทางฝั่งกองทัพบกโดยพี่ปุ้ยทนทางเขาโอ้โหลิ้นทันกันแม่เจ้า และลูกลงค่ะจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ท็อปเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะโยเปิดแต่ค่ะแต่ยังแก้กลับมาได้อยู่แจ็คลูกนี้ยังไงโอ้โหยังเปิดพี่โน้ตยังไงโอ้โห นิดเดียวค่ะ เป็นจังหวะที่เปิดเกี่ยวลูก ฟาดของน้องแจ็คนะสนุกค่ะการที่น้องๆแข่งได้สูสีแบบนี้มันคือสุดยอดแล้ว15 เท่ากันค่ะมาดูกันต่อเอาล่ะเปิดขับขึ้นมาเจ้าโยตั้งให้กับน้องแจ็คลอยแรงมายังไงแจ็คโอ้ย ลูกนี้มาลูกออกค่ะ
ช้างเหรอ
16 เท่ากัน
ช้างก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไหมนะ
มาแล้วค่ะตังเปิดขึ้นมาลูกนี้โยตั้งให้กับแจ็คแจ็คยังไงแจ็คยังไงโอ้ยที่เดิมค่ะ แล้วพี่โน้ตก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดลูกนี้ขึ้นมาได้ค่ะสำหรับทางฝั่งของน้องแจ็คนะคะ ตำรวจเองแล้วก็กองทัพบกค่ะเอาละค่ะปันย้อนลูกนี้พี่โน้ตเกี่ยวขึ้นมาได้ตั้งให้กับพี่ปุ้ยลูกนี้ยังไงโอ้ยติดบล็อกอีกแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า
สุดยอดจริงๆฮะลุกขึ้นไปบล็อกโอ้โห วัดกันไปเลยครับตอนนี้ท็อปต้องวัดลูกเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟไปลูกนี้เอาโอ้โหยังเกี่ยวมาได้เจ้าโยเกิร์ตตั้งมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยังไงโอ้ย เสียดายฮะโอ้โหจี้มาที่พี่โน้ตฮะเปิดไม่ขึ้นในลูกนี้ต้องยอมให้กับทางตำรวจครับในเซตนี้
โอ้โห
คุณอะไรนะ
ขอเสียงพี่สาครหน่อยครับจากคุณ
คุณอะไรเอ่ย
พลนัทค่ะ
คุณพลนัทสวัสดีครับคุณพลนัทครับแหมก็ดูแบบอ๋อก็สนุกสนานฮะเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าเกมเซต2นี่ทัพบกจะเอาคืนหรือเปล่าครับมาดูฮะเซต ที่2นี่ตำรวจจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนะฮะ เอาละเริ่มแล้ว0-0ครับ เอาโอ้ลูกแรกนี่ตาก็แจกแต้มก่อนฮะนี่ฮะเอ๊ะ
เขาเจนมาหมดทั้งหลายสนามแล้วเหมือนกันค่ะ0-2ค่ะตาลาตามเสิร์ฟลูกนี้ปั่นหยอดไปพี่ปุ้ยเกี่ยวกลับมาได้ตั้งให้กับพี่ปุ้ยลูกนี้โอ้โหพี่ปุ้ยกับพี่ปุ้ยคือในใจมีแต่พี่ปุ้ยนะแต่ก็คือตาเป็นพี่โน้ตนะ งงมาก
โอ้โห 2-3ฮะอ๋อ ตั้งอีกครั้งหนึ่งโอ้โหลูกนี้ยังไงจ้าโอ้ยลูกกวางเหลียวหลังของเจ้าแจ็คร้อยแรงมานะครับแม่ มาลุ้นกันต่อในเซตที่2ครับตำรวจเสิร์ฟฮะลูกนี้เอาครับ ตั้งขึ้นมาหนึ่งพี่ปุ้ยจ๋าโอ้โหลูกนี้พี่ปุ้ยพลาดฮะ ลูกรู้สึกจะโดนปลายเท้านะฮะทำให้ลูกออกนะฮะโด่งออกไปด้านหลังเยอะเลยฮะ
โดยเจ้าตาลาแต้มค่ะเสิร์ฟไปแล้วค่ะลูกนี้เปิดศีรษะขึ้นมาได้ค่ะพี่โน้ตตั้งให้กับพี่ปุ้ยลูกนี้ยังไงโอ้ยยอมแล้วจ้า ไม่ถึงค่ะสำหรับแจ็คร้อยแรงม้าไม่ธรรมดาถือว่าเป็นการล้มช้างเลยพี่ฮอน
นั่นน่ะสิซึ่งเอาฮะมาชมกันต่อครับตอนนี้รู้สึกว่าไม่เป็นผลฮะ5 เท่าครับเอาครับ ตั้งใหม่ครั้งหนึ่งแจ็คร้อยแรงม้าขึ้นฟาดโอ้เรียบร้อยเรไรครับ โอ้ ปุยบล็อกไม่อยู่ฮะเป็นแต้มของตำรวจครับ
แล้วมาดูเกมการแข่งขันตาลาตามลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วค่ะเจ้าดิดเปิดขึ้นมาได้ค่ะพี่ปุ้ยวิ่ง มาแล้วนั่นเองโอ้ยยอมแล้วจ้า คือพี่โน้ตก็พยายามที่จะตั้งให้พี่ปุ้ยได้แบบตรงจุดที่สุด คุณอ้นบอกว่าตำรวจเก่งเกิน มาแล้วค่ะโอ้ยเสิร์ฟอีกเน็ตค่ะโอ้ยกิ้งไปเลยเป็นยังไงล่ะคะสกอร์อยู่ที่9เท่ากันค่ะนี่เป็นเซตที่2ค่ะหลังจากที่เซตแรกเนี่ยทางฝั่งของตำรวจในชุดสีขาวสามารถเอาชนะฝั่งกองทัพบกไปได้ค่ะ9เท่ากันปั่นย้อนลูกนี้ค่ะพี่โน้ตตั้งให้กับพี่ปุ้ยสวยๆเลยค่ะลูกนี้ยังไงโอ้ยหวานเจี๊ยบ ฝังแบบ
9-11ครับ เอาอุ้ยเกือบไปแล้วพี่โดนเกี่ยวมาได้ครับลูกนี้พี่ปุ้ยโอ้ยยังไงจ๊ะยังได้ครับเจ้าแจ็ค ซันแบ็กเข้าไปฮะแมวลูกนี้ดิโอ้โห
โอ้โหกล้อง challenge ถึงกับพังไปเลยค่ะลูกนี้จากการฟาดของพี่ มาละค่ะลูกนี้จะยังไงเอ่ยมาแล้วโอ้ยเฉียบเป็นไงอะ ต้องลุ้นกันนะคะว่าจะมีเซตที่3หรือเปล่าสกอร์อยู่ที่14-9ค่ะเสิร์ฟมาแล้วก็เปิดแตกอีกแล้วค่ะมุมเดิมเลยค่ะเจ้าดีด
หรือจะเป็นเจ้าต้าจะแจกแต้มก็ต้องมาลุ้นกันฮะ9-15เสิร์ฟไปลูกนี้เปิดศีรษะขึ้นมาครับพี่โน้ตยกมาให้พี่ปุ้ย5 เมตรลูกนี้โอ้เรียบร้อยเรไรครับ นี่ฮะ พี่ปุ้ย5 เมตรเลยฮะตอนนี้
เกิดใครที่เชียร์กองทัพบกก็คอมเมนต์เข้ามาส่วนใครที่เชียร์ตำรวจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มานะคะเอาละเสิร์ฟเปิดไม่ดีเท่าไหร่ค่ะยังแก้ปัญหาไปได้อยู่โอ้โหพี่ปุ้ยค่ะฉลาดมากๆลูกเมื่อกี้นี้เฮียแกตั้งใจนะไม่ใช่ไม่ตั้งใจนะเฮียแกตั้งใจนะ 19-10 ค่ะ มาดูลูกนี้ว่าจะทำแต้มขึ้นแท่นได้ไหมเอาละค่ะใส่ไปแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตั้งให้กับน้องแจ็คร้อยแรงม้าโอ้ย แต่คือน้องแจ็คร้อยแรงม้าเนี่ยฟาดไปโดนทางพี่โน้ตตลอดเลยนะ
กล้องรุ่นนี้ดีเหลือเกินโดนเข้าไปเต็มๆไม่พังนะฮะกล้อง challenge นะครับเอาครับมาดูฮะ
แต่ตัวครอบอะพัง
เสิร์ฟไปตรงนี้ <laughs> ใช่
ตัวครอบ
ตั้งมา5 เมตรแล้วดิโอ้โหเรียบร้อยเลยอะไรครับเห็นไหมฮะ
ปุย 5 เมตร
เห็นไหมล่ะ ตาเสิร์ฟลูกนี้เปิดมาได้ยกมาอีกครั้งหนึ่งพี่ปุ้ยเรียบร้อยเรไร
ก็ต้องขออภัยหลายๆคนด้วยนะคะเนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้อาจจะมีแบบกระตุกกระตุกอะไรบ้างนะคะคนใช้เยอะก็ส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยมันราคาเบาเหลือเกินโถเอ้ย ถ้าภาพค้างรบกวนออกแล้วเข้าใหม่ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้สถานการณ์เนี่ย มันก็ <laughs> เรากำลังคิดว่ามันยังดูได้อยู่นะคะลองออกแล้วก็เข้าใหม่อีกนิดนึงนะคะอาจจะภาพก็อาจจะปกติแล้วนะคะตอนนี้จริงๆภาพของอาเนี่ยปกติแล้วนะคะ พี่สาครจะมีแจกของไหมครับน่าจะเป็นในช่วงวัน <laughs> พรุ่งนี้นะคะจะมีแจกของให้แน่นอนนะคะใครที่เป็นแฟนคลับแล้วรออยู่นะคะจริงๆตอนนี้ภาพ
ส่งดาวมาให้นะ
น่าจะปกติแล้วเนาะ
ส่งดาวมาให้นะโอ้โห
คุณนารุตาส่งดาวมาให้50ดวง
ก็ขอให้คุณกุเรตะมีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วถ้าเกิดซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกหวยนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับสาธุ
เอาละค่ะในลูกแรกเกมแรกนะคะก็จะเป็นทางฝั่งของ ต้องดูนะคะว่าดิดจะแก้เกมการเสิร์ฟและสามารถทำต้านจากเกมการเสิร์ฟได้ไหม เพราะว่าทางตำรวจนำไปแล้ว0-2มาแล้วค่ะเอาละค่ะยังเปิดขึ้นมาได้น้องโยตั้งให้กับน้องแจ็คร้อยแรงมาลูกนี้แต่หยอดโอ้โห ผ่านหน้าพี่ปุ้ยไปนิดเดียวค่ะ เอาละค่ะลูกออกค่ะ2-4ค่ะมาดูการเสิร์ฟของดิดลูกนี้เสิร์ฟลูกนี้สวย ไม่ข้ามค่ะ ในเกมที่3เซตที่3จะเปลี่ยนเกมได้ไหมสำหรับดิด
มาดูว่าเกมรับของกองทัพบกเปิดลูกเสิร์ฟลูกนี้พี่โน้ตเกี่ยวมาได้ตั้งมาให้พี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยลูกนี้โอ้ฝังเลยฮะลูกนี้ เรียบร้อยเรไรครับ
7-5ค่ะเป็นทางฝั่งของกองทัพบกเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยเจ้าท็อปรถถังเสิร์ฟไปแล้วลูกนี้เปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะแต่ตั้งมาลูกนี้ยังไงจะโอ้โหยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะพี่ปุ้ยตั้งให้กับพี่โน้ตลูกนี้ไม่พลาดโอ้โหพี่โน้ นะ
แหมเมื่อกี้ผมก็สะอึกไปนิดนึงฮะเมื่อจังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้าต้านะ 7-6 ครับมาลุ้นกันต่อครับ ท็อปรถถัง เสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับเอาละฮะตอนนี้
เป็นการแข่งขันประเภททีมเดี่ยวชายค่ะนี่เป็นเซตที่3ค่ะ ตาลาแต้มค่ะเสิร์ฟมาแล้วค่ะโอ้โหมีล้มไปเซจังหวะหนึ่งค่ะสำหรับเจ้าโยธินตำสีเมื่อกี้นี้ โอ้โหและก็เป็นทางฝั่งของกองทัพบกนะคะที่สามารถคว้าแต้มนี้ไปได้ค่ะ
ถือว่าเล่นกันแบบสูสีจริงๆนะฮะ 11-7 ครับเสิร์ฟมาลูกนี้โยเกิร์ต ลูกนี้ยังไงจ้าโอ้ยยังได้หรือเปล่าโอ้โห พลาดเองครับลูกนี้
เอาละค่ะก็ต้องรอลุ้นต่อไปค่ะ12-7ค่ะมาดูการเสิร์ฟของทางฝั่งกองทัพบกด้วยท็อปณัฐเดชร้อยเจริญเสิร์ฟมาแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตาตังให้กับแจ็คร้อยแรงมาลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกค่ะบล็อกหนามากต้องบล็อกกันอีกทีนึงค่ะแล้วก็แจ็คลูกนี้ขึ้นอีกทีพี่ปุ้ยโอ้โห ต้องเตะฉีกไปค่ะสำหรับเจ้าแจ็คร้อยแรงมา
มาลุ้นกันฮะ ตาละแต้มเสิร์ฟจี้ไปที่พี่โน้ตหรือพี่ปุ้ยเอาละโอ้ตกกากระหว่างใจเลยฮะ รักษาระยะห่างอยู่แค่2ลูกเองนะฮะตำรวจเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห พลิกเด็ดสวยงามครับลูกนี้แหมลูกนี้เป็นผมผมก็รับไม่ไหวฮะ
น่าจะเป็นทางฝั่งของ
ตำรวจ
หรอ
ได้
มาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะเปิดศีรษะขึ้นมาได้ค่ะตั้งไว้กับแจ็คลอยแรงมาลูกนี้ยังไงอุ้ยบล็อกออกค่ะ บล็อกหลังออกค่ะลูกนี้
17-15 มาดูฮะเกมเสิร์ฟของเจ้าท็อปรถถัง เสิร์ฟมาลูกนี้ เจ้าโยยกมาให้กับเจ้าแจ็คลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเรไรครับเป็นแต้มของตำรวจอีกแล้วนะโอ้โห 16-19 มาดูฮะ เอาครับพี่น้อยเกี่ยวมาตากมาพี่ปุ้ยสังหารโอ้เรียบร้อยเรไรครับ
เกมค่ะ20-16มาลุ้นกันดีกว่า จะเป็นการเสิร์ฟของทางฝั่งท็อปรถถังค่ะ มาแล้วค่ะโอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะยอมแล้วจ้าพี่คอน
โอ้ยสุดยอดจริงๆเนี่ยปิดด้วยเกมเสิร์ฟของเจ้าท็อปรถถังนะปิดด้วยสวยงามนะครับก็เอาชนะทีมตำรวจไป2-1 เซตนะครับก็ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับก็ต้องมาลุ้นนะฮะ